มีหลายคนถามมาว่าเจ้าแม่ไอทีคะเราจะดูค่าคอมมิชชั่นได้จากตรงไหน และเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราได้ค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่ และเราจะรู้ได้ยังไงว่าเงินค่าคอมมิชชั่นเราจะเข้าวันไหน ได้เลยเดี๋ยววันนี้เจ้าแม่ไอทีจะพาไปดูนะ ละเอียดสุดๆ วันที่เข้าและ กำไรค่าคอมมิชชั่นที่เราได้นะคะ ในช่องของเราเองนี่แหละ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคและเคล็ดลับดีๆแบบนี้ไปดูกันเลยค่ะ เข้ามาที่ช่องของตัวเองนะคะแล้วก็มากดที่ตะกร้าสินค้าของเราตรงนี้เลย เสร็จปุ๊บให้เรากดที่ TikTok Shop ค่ะ เสร็จปุ๊บให้เรากดที่ค่าคอมมิชชั่นตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็นี่นะคะ ตอนนี้ถอนไปหมดแล้วนะ ก็เลยไม่เห็นนะ คราวนี้ถ้าเราจะเช็คนะคะว่าสินค้าไหนที่มีคนสั่งจากตะกร้าเราไปบ้างนะคะ ให้กดตรงคำสั่งซื้อในโปรแกรมในหน้าตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะเห็นเลยนะคะว่ามีคนกดสั่งซื้อผ่านหน้าร้านเรานะคะ ที่เราเอาตะกร้ามาใส่ไว้นะคะ เป็นค่านายหน้าเนี่ยมีหนึ่งชิ้นได้ค่าคอมมิชชั่นโดยประมาณเท่านี้นะคะ นี่ค่าคอมมิชชั่นตัวจริงก็จะเห็นเลย มีอีกชิ้นหนึ่งได้ค่าคอมมิชชั่นเท่านี้นะคะนู่นนี่นี่นั่น และเงินเข้าวันไหนสังเกตค่ะ ด้านล่างมันจะมีคำว่าชำระแล้ว นี่คือวันที่เข้าของเงินค่าคอมมิชชั่นนะคะ ดูรายละเอียดก็ได้ลองกดเพิ่มแบบนี้ค่ะ คือเอาจริงๆคือของ อ่าถูกชำระแล้ววันที่ ยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นเงินที่จะเข้าเรานะคะ ก็จะ เป็นวันที่ ยี่สิบแปด นั่นเอง นะคะ เนี่ย มันจะถูกมากองที่ตรงนี้ค่ะ ตามวันที่ลูกค้าชำระเรียบร้อยแล้วนะคะ รู้แล้วนะคะ เราทำคลิปเป็นค่านายหน้าได้ค่าคอมมิชชั่นวันไหน ได้เท่าไหร่อะไรยังไง แบบนี้เลย ใครชอบเคล็ดลับข้อมูลดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีกันบ้าง แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆที่เขายังไม่รู้นะคะ